สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์
เดินแล้วครับ
สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบนะครับแบตเตอรี่รถยนต์รถกระบะที่เป็นแบตน้ำหรือแบตธรรมดานะครับ นะฮะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยนะครับนะฮะเขาจะทำการเติมน้ำกรดลงไปในแบตเตอรี่ นะครับ เสร็จแล้วเมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับน้ำกรดที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันจะมีการระเหยออกไป เมื่อน้ำกรดระเหยออกไปนะครับน้ำกรดที่อยู่ข้างในเนี่ย จะกลายเป็นกรดกำมะถันที่เข้มข้น แต่เราเนี่ยต้องการให้กรดที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นแค่กรดกำมะถันเจือจาง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการเติมเข้าไปนะครับก็คือน้ำกลั่น นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายซ้ำให้ท่านเข้าใจอีกครั้งนะครับครั้งแรกที่เราเติมคือน้ำกรด แต่เมื่อผ่านการใช้งานไปน้ำกรดที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะระเหย เมื่อน้ำกรดในแบตเตอรี่ระเหยออกไปกรดที่อยู่ในแบตเตอรี่จะกลายเป็นกรดกำมะถันเข้มข้น นะเราต้องการให้กรดข้างในเนี่ยอยู่ในสภาพเจือจางเราจะต้องเติมน้ำกลั่น นะครับ เวลาเราเติมเราตรวจสอบอย่างไรนะครับนะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับระดับน้ำกรดนะครับจะอยู่ตรง upper หรือระดับสูงสุด เมื่อผ่านการใช้งานไปน้ำกรดที่อยู่ข้างในตามที่ผมบอกไปเขาจะระเหยออก นะครับ เมื่อเขาระเหยออกไประดับน้ำกรดจะค่อยๆลดลง นั้นเราจะต้องเอาน้ำกลั่นเติม บางท่านนะครับไม่ได้ดูแลรักษานะครับท่านปล่อยจนน้ำกรดเนี่ยอยู่ต่ำกว่า lower แผ่นธาตุที่อยู่ข้างในนะครับมันไม่ได้จมอยู่ในน้ำกรดแล้วมันจะแห้งและกรอบและเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมน้ำกรดเข้าไปเราจะต้องเติมแล้วให้อยู่ที่ระดับ upper หรืออาจจะเกินไปเล็กน้อยก็ได้แต่บางท่านเนี่ยเติมไปจนเต็มช่องเลยนะครับ พอไฟมันชาร์จกลับมาที่แบตเตอรี่ น้ำกรดที่อยู่ข้างในมันจะเดือด มันจะหาช่องระบายและดันออกเพราะนั้นด้านบนของแบตเตอรี่ท่านจะมีคราบน้ำกรดเต็มไปหมดเลย แล้วน้ำกรดที่ระเหยออกมานะครับก็จะไปกัดอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวแบตเตอรี่ให้เกิดความเสียหายขึ้น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอเวลาเราไปบริการแบตเตอรี่เนื่องจากในแบตเตอรี่เนี่ยมันมีน้ำกรด นั้นเพื่อความปลอดภัยและ save ตัวเองนะครับ เวลาครูอาจารย์ท่านสอนนะครับท่านก็ต้องสอนเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะนั้นผมจะต้อง save นะครับโดยการใส่แว่นนิรภัยแว่น safety นะฮะอย่าหาว่าผมกระแดะอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับเป็นครูจะสอนเขาต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้องด้วยผมก็จะใส่แว่น safety นะครับเพื่อป้องกันน้ำกรดกระเด็นเข้าลูกตานะครับลูกตาเราไม่มีอะไหล่ขาย ทีนี้ เวลาเราจะมาทำการเติมน้ำกรด
วันที่
นะครับ เราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ การทำความสะอาดถ้าบ้านของท่านนะครับมีลมนะฮะท่านก็ใช้ปืนเป่าลมหรือหัวเป่าลมเนี่ยเป่า นะครับเวลาเป่าก็ระวังเศษอะไรต่างๆกระเด็นเข้าหน้าเข้าตานะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีปืนเป่าลมเราก็จะใช้แปรงนะครับเราก็จะเอาแปรงเนี่ยปัด เหตุผลเพราะว่าตรงบริเวณช่องเติมตรงนี้จะมีพวกเศษฝุ่นต่างๆอยู่ พอเวลาเราเปิดเศษฝุ่นมันร่วงลงไปถ้าเศษฝุ่นเนี่ยไปแตะระหว่างแผ่นธาตุบวกกับแผ่นธาตุลบเนี่ย นะครับจะทำให้แผ่นธาตุมันช็อต หรือลัดวงจร ถ้าแผ่นธาตุมันช็อตหรือลัดวงจรนะครับช่องใดช่องหนึ่งหรือเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเนี่ยเขาจะถือว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นน่ะไม่สมบูรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ทำความสะอาดก่อน นะอันนี้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับออกรถมาเมื่อวันที่28เดือน9ปี62นะครับ นะ ใช้มาได้2ปีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะทำการ service อย่างไร นะครับเราก็เปิดเลยครับเราจะเปิดช่องไหนก่อนก็ได้แต่แนะนำว่าทำไปทีละช่องดีกว่าเราก็เปิดช่องแรก หรือเซลล์แรกระวังนะครับข้างในมีน้ำกรดอยู่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูนะครับระดับน้ำกรดเนี่ยมันพร่องไหม ถ้าระดับน้ำกรดมันพร่อง เราก็เอาน้ำกลั่นเนี่ยไปทำการเติมนะครับเราก็เปิดฝาจุก เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้ถ้าท่านจะหาสายยางเล็กๆมาสวมก็ได้นะครับแต่ถ้าหาสายยางไม่ได้ท่านก็ใช้นิ้วอุดเอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วท่านก็เอา น้ำ กลั่นไปปล่อยนะครับ ปล่อยลงไปนะฮะจนกระทั่งมาได้ระดับ upper นะครับ ท่านก็ทำอย่างเงี้ยไปจนครบทุกช่อง ช่องที่1นะครับช่องที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับท่านก็เปิดนะครับ ข้างในมีน้ำกรดระวังนะครับแล้วท่านก็ดูว่าระดับน้ำกรดมันอยู่ต่ำกว่าขีด upper ไหมหรือถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์มันจะมีชายอยู่นะครับเป็นชายพลาสติกท่านดูนะครับ แต่ณตอนนี้ท่านไม่เห็นอยู่แล้วท่านต้องไปทำเองที่หน้างานของท่าน พอท่านดูแล้วระดับน้ำกรดมันต่ำนะครับท่านก็ เติมน้ำกลั่นเอาไปจ่ออย่างนี้นะครับแล้วท่านก็ปล่อยน้ำกลั่นลงไปพอมันได้ระดับท่านก็เอานิ้วอุด นะครับช่องที่2นะครับช่องที่3ก็ทำเหมือนกันครับท่านก็เปิดนะครับฝาปิดหรือจุก ระวังนะครับข้างในมีน้ำกรด แล้วท่านก็ตรวจสอบดูว่าระดับน้ำกรดเนี่ยมันพร่องไหมถ้าพร่องก็ทำเหมือนเดิมครับท่านเอานิ้วอุดก่อนนะครับแล้วท่านก็เอาขวดน้ำกลั่นไปจ่อแล้วท่านก็เปิดนิ้วนะครับน้ำกลั่นก็จะไหลลงไป นะฮะอันนี้คือแบต12 โวลต์นะครับมันก็จะมี6ช่องเติมหรือ6เซลล์1ช่องเติมหรือ1เซลล์เนี่ยมันจะเท่ากับ2โวลต์ เพราะนั้น6ช่องคูณ2ก็เท่ากับ12โวลต์นะครับ สำคัญนะครับเวลาท่านเปิดแล้วนะครับท่านต้องปิดให้แน่นด้วยนะครับให้ท่านทำการตรวจสอบอย่างเงี้ยจนครบ6ช่องเติม นะครับ ครบ6ช่องเติมแล้วท่านก็ตรวจสอบว่าฝาจุกท่านปิดแน่น ทีนี้ในระหว่างที่เราเติมเนี่ยนะครับอาจจะมีน้ำกรดหรือน้ำกลั่นเนี่ยนะครับมันกระเด็นหกออกมา เพราะฉะนั้นก่อนจะให้งานมันจบอย่างเรียบร้อยนะครับท่านก็หาผ้า นะชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ด นะครับ เช็ดทำความสะอาดคราบน้ำกรดน้ำกลั่นที่มันกระเด็นออกมานะครับ ก็จะเป็นอันว่าการตรวจสอบระดับน้ำกรด ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หัดตรวจสอบมันดูแลนะครับบางอย่างเนี่ยเราสามารถ service บริการเองได้นะครับนั้นผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หลังจากดูคลิปผมแล้วนะครับท่านลองไปเปิดฝากระโปรงรถยนต์รถกระบะของท่าน นะครับแล้วก็ลองตรวจสอบระดับน้ำกรดดู สำหรับแบตเตอรี่ในคลิปนี้ผมย้ำนะครับมันเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำหรือแบตเตอรี่แบบธรรมดานะครับ ถ้าของท่านใดใช้แบตเตอรี่แบบ MF นะย่อมาจากคำว่า maintenance free battery นะครับอันนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดนะครับเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ นะในกรณีนี้คือต้องเป็นเฉพาะแบตเตอรี่ธรรมดาหรือแบตน้ำเท่านั้น นั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ